สวัสดีค่ะ unbox เฉพาะกิจนะคะ ไม้จากร้านพี่โอจริงๆจะไป unbox ข้างนอกแต่ว่าร้อนไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้อง unbox ข้างในนะคะ คือมุมมันแคบมากเลยเพราะว่า เรา unbox บนโต๊ะทำงานแล้วมันไม่มีที่วางมือถือนะคะ ยังไงใครมี พวกแบบ accessory ในการใช้ถ่ายวิดีโอ ด้วยมือถืออย่างเงี้ย ฝากแนะนำมุกหน่อย ที่เอาแบบที่มันจับมือถือได้ดีๆหน่อย แล้วก็มือถือมุกจะค่อนข้างเครื่องใหญ่นะคะ ขอแบบทนๆนิดนึง inbox มันแนะนำกันได้ วันนี้เป็นไม้จากนี่ค่ะ Fluffy Plant Succulent and Pot นะคะ Succulent and Pot ก็คือร้านพี่โอของเรานั่นเอง ก็จำไม่ได้ว่าได้อะไรมาบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวจะลองแกะไปพร้อมๆกันเลยว่า มุกได้อะไรมาจากร้านพี่โอบ้างนะคะ เดี๋ยวต้องเอามาไว้ข้างล่างแล้วเดี๋ยวทยอยขึ้นมาแกะนะ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนะคะ ตาดา วันนี้มุมจะแปลกๆนิดนึง ข้างนอกร้อนจริงๆไม่ไหว โอเค มาทั้งหมด 2 4 6 ต้นนะคะ ไม่มั่นใจว่า F ไป 6 หรือว่า F ไป 5 แล้วมีแถมนะ เพราะว่าพี่โอจะชอบแถมให้เรา ทีละต้นละกันนะคะ เรารูดได้เพราะว่ามันอยู่บนโต๊ะทำงานเรานะคะ มันไม่ต้องกลัวหล่น ต้นแรก ใครอะ เบอร์ 9 นะคะ เป็นใครไม่รู้อะน้องเขาสวยดีก็เลยเอามา ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร เดี๋ยวยังไงมุกไปตามชื่อให้อีกทีหนึ่งนะคะ เป็นเบอร์ 9 หรือเบอร์ 6 ไม่มั่นใจ เสร็จเป็นหนึ่ง แกะเร็วมากเวลาที่อยู่บนโต๊ะทำงานเพราะมันรูดได้เลยไง มันไม่ต้องกลัวหล่น กล่องต่อไปนะคะ มีลูกค้ามาแป๊บหนึ่ง โอเค มาดูกันต่อนะคะ ต้นที่2ก็คือใครอะ เราอ้ายค่ะ ใช่ไหม มันคือเราอ้ายเหรอ ทำไมมันมีกระขึ้นด้วยอะ พี่โอวันนี้เราอ้ายปะคะ เนี่ย เหมือนเราอ้ายเลยเนาะ มันมีกระสีแดงๆขึ้นขอบใบด้วย สวยค่ะสวย อะไรไม่รู้แต่สวย ล็อตนี้เป็นราคาน่ารักน่ารักนะคะ ไม้พี่โอราคาน่ารักมาก ตามไปเสพกันได้ที่ The Fluffy นะคะ Fluffy Plant Succulent and Pot นะคะ ต่อไปก็เป็นตัวเราอ้ายเหมือนกันนะคะ เป็นเราอ้ายไซส์เล็กๆ อันนี้ โอเค ต่อค่ะ เมื่อกี้มีลูกค้ามา อันนี้อันที่3นะคะ น่าจะเป็นเราอ้าย นี่ อีกต้นหนึ่ง สวยอะ ทำไมขอบใบมันติดแดงชมพูขนาดนี้ น่าจะเป็นเราอ้ายชมพูแน่เลย แล้วก็มันยืดนิดหน่อยนะคะ ต่อไปต้นที่4เอาจริงจำไม่ได้เหมือนกันว่าเอฟอะไรมาบ้าง โอ๊ย เราอ้ายค่ะ เราอ้ายน้อย เราได้เราอ้ายมากี่ต้นเนี่ยรอบนี้3ต้นแล้วอะ อันนี้เป็นต้นที่4นะคะ number 20 เดี๋ยวเหลืออีก2ต้น เดี๋ยวดูนิดนึง ว่าจะเป็นใคร เป็นเราอ้ายอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราอ้ายค่ะ เราก็ไปตามเก็บเราอ้ายร้านพี่โอมาอีกแล้ว รอบก่อนก็ได้มา5ต้นนะคะ ต้นสุดท้ายนะคะ เราอ้ายไป4แล้วนะ อย่าบอกว่ารอบนี้ได้เราอ้ายมา5ต้นนะ เราอ้ายค่ะ เราอ้ายอีกแล้ว รอบนี้เราได้เราอ้ายมา5ต้น แล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้มาอีกต้นหนึ่งนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็น5 6ต้น อ่ะ เป็นเราอ้าย5แล้วก็เป็นอันนี้ something อีก1ต้นนะคะ ไซส์น่ารักน่ารัก ราคาก็น่ารักตามไซส์เหมือนกัน ยังไงฝากร้านพี่โอไว้ด้วยนะคะ Fluffy Plants and Succulent นะคะ ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ ร้านพี่โอชื่อร้านอะไรวะ เดี๋ยวดูชื่อก่อน Fluffy Plant Succulent and Pot โอเค ไปแล้วค่ะ ลากันไปด้วยภาพเด็กๆชุดนี้ละกันนะคะ บ๊ายบาย